สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของฮั้งเส็งวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือเก้ากับสามตัวรองก็คือหกกับแปดนะ เก้าก็เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก สามตัวก็สาม เก้า หก สาม หก แปด สี่ หก แปด เจ็ด สาม เก้า สาม เก้า ห้าเนาะ ถ้าจะจับคู่ไขว้ก็จับตรงนี้นี่ สาม หก หก สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม แปด แปด สามเนาะ หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ต่อไปฮั้งเส็ง วี ไอ พี บ่าย ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด ตัวรองก็คือศูนย์กับสอง ห้าก็ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด ศูนย์ก็ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เจ็ด สอง เก้า มีสอง ห้าด้วยนะ สามตัวก็แปด ห้า ศูนย์ สาม แปด ห้า หก แปด สาม ห้า สอง เก้า จับคู่ไขว้ค่ะตรงนี้ ห้า สอง สอง ห้า แปด สอง สอง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า แปด เนาะ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ